ค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล สมร ชาแนลนะคะ
ถ่าย 80 รูปแล้วครับผม อ้าว ปู่อย่าเพิ่งไป ยายลืมกดไฮไลท์ไปด้วยนะ จะได้เอาภาพนิ่ง
อ่ะ เข้าไป
เก็บหน่อย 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 อายุถ่ายภาพนิ่งให้ก่อน
ค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับผม ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับ
เอามา เข้าไป
ไฮไลท์ได้ด้วยเหรอ
ได้